สวัสดีจ้าพี่น้อง อีป่ายซื่ออีกเช่นเคยจ้า มีครับมื้อนี้ <coughs> บ่ได้ปรุงดอกพี่น้อง พริกข่อยเบิด อืม
大碗哦，大碗哦，
ฮะ
嗯，很大，
ตาม
<laughs> 很大，
那个拌拌
拜拜。
拌拌，
哦，拌拌，
对， <laughs> 那个不是，
辣辣椒啊，
辣椒没有，
辣椒有啊，里面，
哦，辣椒那个
嗯，那个没不好，
不好，
那个不好，<laughs> 哎，一点点，那个一点点，
对，一点点，那个辣椒那个辣辣这样子，
哦，那个，
对。
个 <laughs> 很辣。
<laughs> อืมน้ำซุปโอ้โหหามากินแบบนี้ก็แซ่บคือกันพี่น้องอืมแซ่บเสยคือเก่ามีหยังก็กินไปพี่น้อง อืม ให้กำลังใจคนเฮ็ดงาน ผู้ใดเฮ็ดงานให้กำลังใจ สู้ๆครับผมอืมกินบ่หมดดอกพี่น้องให้หลายโพดเต้าหู้เส้นหมี่เขาออกนุ่มๆลื่นๆ แซ่บเสยครับ